นี่
ทำไมหมอไม่ให้
พี่ เอาอย่า
ไม่ให้ซอฟต์พาวเวอร์คน
อย่าไปยิ้ม สิมายิ้มหยัง พี่
เป็นต้อง
อะไรพี่
กราบงามงามเขาคือมีหม่องวางอยู่พี่เพื่อมาต่ำลงข้างล่างคักเนี่ยเท่
มันสิบ่แหลก
โอ้ย
เต้าสมบูรณ์อยากกินผู้เดียวกัน
ตาแซ่บเสียเบิ่งเนี่ยนี่
ไปฝานบอกฮุงเร็ว
เอาคุยบ่ทันมาติ
เฮ็ดกับเขาวอยู่หลังบ้าน
โอ้ไปซื้อแอร์ติมื้อนี้มาให้นอนนำเด้อพี่
แม่น
ซื้อหยังก็
มาโลด
ซื้อแอร์มันไปซื้อแอร์เด้
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสนับสนุนม้า
โอ ดีใจนำเด้มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุน
เอื้อนี่เอื้อบอมเลยแบบนี้
โอ๊ย
บอมบอม พี่บอมตัวนี้
ไม่อยากมี
หน้าลึงครึ่งครึ่งพี่บอม
ๆไปฝาน
นี่ครับ ได้ยังกินลูก ได้ยังกิน อ๋อ กินข้าวไป เอาก็ไปไปกินนั่นตำปลาอยู่ร้านนั่นนั่นล่ะก็เลยสิมาเบิ่งเมเมนูตำ
ตำมั่ว
สูตรมะนาวกับสูตรอั่นไอ้แบมนี่เป็นจั่งใดโอ้ย
สูตรแบมบ่ได้ดอกเพราะว่าแบมตำซุมือค่ะ
บ่อยากไปอีเวนต์แล้วบัดนี้
แบมตำซุมือค่ะ เช้าเที่ยงเย็นค่ะ
แม่นบ่
เพิ่นก็สิถือนี่ครูใจเพิ่นมานี่ก็ขวด
สิได้เจอ
เป็นแต่ต่ำแสบ
ปลาแดก
แม่นบ่
อยู่ดี
ไม่
ฉันเห็น
มันคือคือแม่ค้าคือแม่ค้าเก่าอยู่เดะเนาะ
อือ
เออ
เออเพิ่นน่ะเบิ่งแตะเพิ่นฟานบักกันเสีย
พี่เอาตำยังนะ
ฮะ
เอาตำยัง
ตำกระเทย ขอมีแต่กระเทยกิน
มื้อนี้สิขอสอบสองคนสองคน
โอ้ยนี่
สามเซต
อย่ามาอันนั้นหนูเด้อ
ซีซีซี
แล้วก็เพิ่มมื้อนี้อีกสองเพิ่มมื้อนี้อีกสองเซตเป็นห้าเซตเลย
หนูยังตื่นเต้น
หนักๆก็เลยแล้วเอาให้แล้วให้เลย
แบบ สวยๆเวลา
จักไผสิให้ละ
อย่า
ว่าง
บอกซื้อๆ
เซตต่อไป
ฮะ
ค่ะอย่าเบิ่ง
บ่ได้ก็ต้องซ้อมเวลาว่างนี่เราต้องซ้อมดิ
ผู้ไก่
เอาสิงงอิหยัง
ผู้ไก่เจ้าอย่าเพิ่งว่าสิปล่อยสองเซตเจ้าเที่ยวสามเซตบ่ขึ้นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนสิบอกว่าเขาเวลาว่างอะถามไปหน่อยก่อนแน่เขาว่างไป
แปด หนึ่งหอดแปดเบิดขึ้น
คอนแตกเมื่อคืนเมื่อคืนเนี่ยยังลาวมาได้อยู่
ให้ได้เด้อพากันตั้งใจเอาแล้วก็ได้ยามว่างนี่ยามว่างเราก็สอนกัน ว่างก็สอนกัน
แต่ว่า เขาสิเปลี่ยนคู่แล้ว
ฮะ
เออ
เป็นคู่มานามึง
นี่ ถามก่อนว่าคุมานานได้บ่
ได้
ได้อยากเสียดไป
ได้เบิ่งหมูอยู่หมดขึ้น
ได้เบิ่งหมู่อยู่ดี
เออได้ยินเบิ่งหมู่
ได้อยู่มานะได้อยู่ลำเพิ่น
ได้อยู่แปลว่า
ลำเพิ่นขนานแถมขึ้น
เกือบแปลว่าเกือบได้
ได้อยู่แปลว่า
เอ
แล้วเพื่อน
อ
พ่อแม่
ไหนฟังแม่สาวมา
เออ
นะแม่
ลาเพิ่นมาลงเดือนสาม
นี่
เพิ่นมาว่าลมแรงใบสะแบงสิผู้โลได้บ่
เขาจะกินปน
ได้แล้วเนาะ
ได้อยู่
โลจนาเอ
เอ๋
ย
เอ
อ
อ
คือจังลงนอมักอาย
เอาคือใส่หลายเทื่อใช่นี่
คือจังลงนอมักอายสิเอาสอน
โอ้ ตามใจเสียบตัวเนาะ
เทวาไทยกัน เทวาไทยบ่ได้ฟังโดนแล้วเดะ
เทวาไทยมันจบฤดูกาลไปแล้ว
เอาติ
มีอยู่ได้หา บ่เห็นเนี่ย มีสองคม
เอาอิหยังนั่นน่ะปลาแดกบ่เอา
มะขามเปียก
หน้าบัก
ก็ว่าอยู่มันคือเหนียวแท้
ผู้ไกลก็ได้เนาะ
ประเด็ก
ฝีมือ
เบิ่งแน่หน่วยบักขามโอนโตนอยู่กับสิว่าปลาแดกเนาะ
เออก็บ่เห็น
พูดแม่หน่วยบักขามแหม่
เขาเจ้าสักลงจั่งซี้แหมพี่
อุ้ย
อา
เททาก็ดูเททาคือขึ้นแม่แล้วก็ดู
อ้าซิมแล้วล่าสุด
เมียบ่ได้แต่งคน
เออ
อย่าเฝ้าสิอย่าสิแฮงหลายบ่ได้ปิดฝานั่นแหม
อะ
ปลาแดกบ่ได้ปิดฝาแหมน้องแบมซีดเบิ่งหนึ่ง
แล้วคือใส่ปลาเดียกหลายใช่ปะ
โอ้ยบ่ใส่หลาย
อิหยังน่ะ
รอบที่สามแล้ว
บ่แซ่บ
เออ
บ่แม่นหลงบ่พี่
สี่
แบมเอ้ย
เอากะตั้มตั้มใจเชฟตัวเนาะ
โอ้ ตามใจเชฟไผสิกินได้บ่ได้ก็ตามสั่งกันบ่
โอ้ย
น้ำตาลได้นี่
อืมคือบ่เอามีดปาดเนี่ย
อืมแม่นบ่ล่ะ บ่แม่นผมชื่อโรดบ่
นี่ๆพี่นี่นี่
ยืมนี่แน่สักสองนาที
เอา
นี่ผงชูรสอยู่นี่
มีสองตา
ผงชูรสใช้เธอเดียวกับพ่อ
ไปใส่ หามากกระเทย
ได้แล้วได้แล้ว
อ้าเป็นตาแก่แท้แบมอย่าเอาเบิดเด้อน่ะมันแก่
มาไม่ล่ะ แม่มาล่ะ
เออ
ที่เป็นตาแสบเนาะ
เออ
เฮ็ดเป็นแบบ
อืม น้ำลายแตกนำแต่ว่าก็กินมาแล้วล่ะว่างี้
เมื่อคืนเจะของจะกินตำไทยแซ่บแซ่บ
ยันมึงไม่ผู้อยากกันเลยสิตั้มกินผู้เดียว
อ
ฮะ อันนี้ผู้เดียวบ่นี่
ืม
ค่ะ
บ่เบื่อบ่แม่ กินซุมื้อ
อืม ฉันเบื่อสิว่าตั้มติ
เช้าแลงข้อยเห็นแต่เจ้าถือแต่จานตำบักหุ่ง
แม่นแม่นจานเจ้าของบ่นั่น
แมนอันนี้จานของฟิล์ม
แม่นอยู่บ่เออแม่นพะนะว่าเห็นชื่ออยู่เด้อเพิ่นคือว่าแม่นซั้นเดะ
ฟ้องเมือง
แต่ปานนั้นยังตอบว่าแม่นอยู่
เออ
ก้าวไว้หลังบ้านนอกกระจานหนูตัว
ฟอแบมบ่ ฟอแบมบ่
แมน
อืม for for แบม
ที่ได้กินบ่บอก
หวานบ่
เอาหวานบ่
อ่า
ถ้าบ่หวานต้องใส่น้ำตาลเป็นก้อนเด้
อีหยังคือไปซินมาเจ้า
แมน
บัดนี้
หวานบ่
หวานแล้ว
บาด
หวาน
หวานคักบ่
หวานบักคักเลย
หวาน
หวานส้มเปรี้ยวเปรี้ยวหวานอะ
เออมาแล้วนั่นน่ะ
ได้
ลองซิมเบิ่ง
อิหยังพี่เป้าตั้มสมหง
สวัสดีพี่เปาค่ะ
อืม
เนี่ย
มาเลยอะ
สวัสดีคุณพี่
อาบได้พี่อาบน้ำไป
อุ๊ย
สภาพนั่น อ่า
อะไรอะ
บ่ทันได้อาบเลยพี่
มาแล้ว เธอเอิ่นนาง
ช่วยไปช่วยเขาไป
แบมเธอเอิ่นนางแม่น
ฮะ
ว่าหันไปเจิมรถวันนี้ก็เล่น
บ่
ฉันน้ำหลวงพ่อ
อ่า
หลวงพ่อเพิ่นกินแล้วเขาเลยฉันต่อ
พี่ก็เฮ็ดดีเนาะ
พี่เป้ากินสมหงน้ำหนู
กินหน่อยหนึ่งกินอยู่ไม่ใช่หวือแล้วโทรน้ำสองรอบแล้วก็เลยมาหอดนี่ล่ะหอดก็มาหอด
พี่เราก็เฮ็ดดีเนาะ ตำบักหุ่ง
เอามานาคือว่าไปงาน
รอครูปอครูปอเอาอั่น
เขาจะหอดงานจากมุง
เลาเอาอันนี้ไปไปเปลี่ยน
เอามานำแล้วไปจ้าไปกินเต้าสมหง
ไป
โดนพวดโดนพวดตั้มหงคงเดียว
เอาคือจงจมแท้เป็นจั่งใดบัดนี้
มามามาส่งมาคูน้ำกัน
เออ
ไปกินข้าวน้ำกัน
โอเคค่ะ กินแล้วบัดนี้ก็มาบัดนี้ของแท้
นี่หยังอุ้ยครูไก่มันคือแน่นหนามาเลยเมื่อกี้นี่ไปโลดเดี๋ยวจังเอาออก
เนี่ย โอ้ หายใจอิ่มบ่เนาะค่ะพี่ พี่หายใจอิ่มบ่จ้า
ก็เนียนคักเค
เออ คือแน่นคักแท้
เอาแม่เขย่าพ่อแม่สั้นพ่อเออ
โอ
เออเออเออ้เออเออ
ยเนาะ
เดี๋ยวมาพาเขาเห็นไปทัวร์เด้อ มันก็ต้อง เออ
สะออนเนาะ
ครูไก่แบบนี้
บ่ยอมแพ้คือกันล่ะ เดี๋ยว ซ้อมแล้วนี่ล่ะ
เฮ็ดหยัง
นี่แหล้ว
กลับไปใส่เสื้อชั้นในบ่
เออ ผู้หญิงน้อยเนาะปีนี้
เออแต่ว่าปีนี้ผู้หญิงหน่อยแต่ว่าหญิงแท้เยอะ
บ่ทันได้มาบ่ทันได้มาซื่อซื่อทันได้มาซื่อซื่อแล้วก็ตามมาอีก
เขามีหญิงหนึ่งได้เป็นหญิงแกร่ง
ใส่ ยิงเดี่ยวมือหนึ่งบ่
โอ้ย
เอาดู
นั่น
ยิ้มแหน่เว้านำคนนั่นน่ะจะทาใหญ่หลาย
บ่ลงข้อ นั่น
โอ้เขาเน้นหนา
อืม
หนู หนูอย่าไปถ่วงแต่ผู้อื่นเวลาออกงานหนูกับบลงคือกันข้อนะ
เออ
นี่ละทางมาได้
แต่งแต่งเอาแต่หน้าอีหลีเดะ
มันสีเดียวกันอยู่กับนา
หนูหนู
โอ้ยอย่าว่าเถาะพี่สีเดียวกันกับคิ้วนี่แหล้ว
ไปเอาจานมาสับใส่ติลา
กินส้มตำ
ได้บ่ฟ้อนได้บ่
สั่นกันสั่น
ก็นิดหน้อยครู
ฮะ
ถ้าคนนี้ถ้าสบาย
คือเห็นเฮ็ดตรงแต่งคือเห็นตักเอาตักเอาตักเอาอยู่
เออกสิผ้าได้แล้วล่ะเพราะว่าหนึ่งแปดเบิดขึ้น
ต้องได้พากันกินข้าวอิ่มแล้วก็ทวนกันท่าเดี๋ยวพี่สิเข้ามาก่อนอยู่
ส่วน ส่วนมากไปตะมือได้คู่ขาบ่ค่อยไปแหม
แม่นบ่เออเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
ขามันคือหมุนยากแต่บ่นี่เพราะว่าเพราะว่าหนูถนัดขี่ซ้าย
ขาบ่ค่อยไปอะ
ภาวะสาว
แล้วบัดนี้
แม่นบ่
เวลาไปขาขาของมันถกบ่ออกแหม
ภาวะสาวหนึ่งสอบจนว่าโต๊ะแตก
โอ้
นี่เนี่ยพูด
ก็ซ้อมพูดซ้อมเหลียเนาะถ้า
อุ้ย
บ่ท่านี้บ่มีเด้อท่านี้
ใช่
ถ้าตัวแตกนี่บ่มีเด้
โอ้ยเมื่อคืนนี้ฝนมันสิตกเนาะอุ้ยก็ได้ห้อง
อันนี้เนี่ยเธอเธอต้องฟังจังหวะ แล้วก็นับพร้อม ถ้าหนูบ่นับหนูก็สิไปก่อน
เดี๋ยวลูกตาฉันเดี๋ยวฉันติวเอง
มันจะมีแอนมันเธอจะมีแอนเธอจะเป็นห้าและหกและเจ็ดและแปดไหมมันต้องเป็นห้าหกเจ็ดแปด
บออันนี้ เออเธอน้ำประเดนับอันหนึ่งสองสามและสี่ให้ได้หนึ่งสองสามสี่
เออ เออ
ห้าหกเจ็ดแปดแล้วจะนับแบบนี้
เออ ก็ไปฮอดไซดอกถ้าซิมตินี่เนี่ยถ้าซิมฝีมือเจ๊กอบบ่
เดี๋ยว ฉัน ฉันจะติวเตอร์นางเองพอ
อิ่มแล้ว
เออ
ลูกสาว เดี๋ยวเบิ่งลูกสาวเอง
ต้องเป๊ะเด้เสียเสียชื่อครูกอบบ่ได้เด้
ถ้าเสียกันสีตัดออกจากบ้านเอฟ
เออ
คุณไปอยู่บ้านพักคุชราคุณ
ผู้กอบไก่
บ่โรงพยาบาลสนามแหม
สาขาสองบอก
เออ
โอ้ยแสบมือเลย
เป็นไงพี่
หมดทันใดเลยครับ
บ่ทันได้เลยบ่ทันได้มาหยังเดะนี่
แต่ต้องเบิ่งเพิ่นเอา
ได้จักเซตแล้ว ถามก่อนได้ได้จักเซตแล้ว
เอ่อ
ก็ได้สามสี่ซ้ำมวนล่ะ
บ่ได้ดอกครับเบิ่งเพิ่น
เบิ่งเพิ่น
ครับเบิ่งเพิ่นเอา
อย่าติดนิสัยเบิ่งเด้ลูกคันติดนิสัยเบิ่งเราก็สิเราสิแนมเพิ่นอย่างเดียว
ครับ
สมมุติว่าเคยเบิ่งพี่ก๊อฟยามฟ้อนก็สิเหลียวหาเด้ไอ้ก๊อฟอยู่ไสน้อก๊อฟอยู่ไสน้อ
ได้กลับที่สาย
บ่ได้เดะเราต้องจำด้วยตัวเจ้าของเอง
อย่ามาหันเบิ่งด้วยพอบ่ได้ปอน
เออ เวลาเราอยู่ข้างหน้าเรามีคนเบิ่งในลูก เวลาเราได้ลุกไปอยู่ข้างหน้าบ่เราสลับหมุนเวียนกันไปเราก็สิบ่ได้ กินข้าวอิ่มปึ๊บทวนกันเลย เธอ ได้ไปเซตเนี่ยเรามาซ้อมกันลองเบิ่งเออ เดี๋ยวมันก็จะได้ แต่ว่าคันมีแต่นอนมีแต่นอนก็บ่ได้เดะนั่นล่ะ เดี๋ยวก็ได้สู้ๆ
หนูตื่นมาเต้นตีห้า
เออตื่นมาจากตีห้า
ตื่นมาเต้นหยังตื่นมาเต้น
มาเข้าห้องน้ำมาเข้าห้องน้ำแล้วก็นอนต่อ
บอ บอหนูตื่นขึ้นมาเต้นอย่างเดียวเด้อ
บอ อันนั้นแหมไปน้ำหลวงพอย้ำเต่าแหม้
โอ
เออ
เขาเป็นว่าเด็กยังเกาะ
นับไปยามก็ถืออันถือบาทถือยาม
ตื่นป่ะไอ้
เออน้องๆก็น่ารักทุกคนครับพี่น้องกำลังพากันกินข้าวกินหยังเพราะในมื้อนี้ใกล้นัดบ่ายสองก็ได้จวดจาดฟาดบึ้มกัน
สามหาก็สวยเถอะ
อืม
ตื่นมาตัวหนองผมมีใครตื่นเนาะ
บ่ได้ซ้อมนำหมู่แล้วบัดนี้
ไปอีเวนต์ไปงานมินิก็สู้ๆเดี๋ยวก็สิกลับมาซ้อมเอานำก้นหมู่เดี๋ยวมาให้ให้เดี๋ยวครูสิติวให้ดอกให้เจ๊กอบ
เออมาหนาแป๊บเดียวแค่นั้นล่ะ มานาแป๊บเดียวแค่นั้นล่ะ
เออ
ฮะ
แป๊บเดียวแค่นั้นแหละมานะ
อืม สมมาพาควร
หลับตาปุ๊บเมื่อตาถึงกะ
เออ
ได้แล้ว
ลากไก่เอาบ่ได้บ่
สมควรแล้วนะ
สมควรแล้วนะ
ได้กินง่ายปะเนาะ
เออ อย่าฟัง
ถ้าฟันบอกหุ้งกันนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอยู่
เออ ฟานคงต้องย้อนพร้อมนี้ยังอีเข้าจังหวะ
อุ้ยอย่าเพิ่งย้อนเด้อยังไม่ฟานแล้วก่อน
<laughs> มีดบาดมือติเอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ว่าสิรอชิมตำบักหุ่งก็สิรอบ่ทันแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวจะพ้อกันคลิปหน้าครับ
พอถามบอกหุ้งอยู่
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งปิดเด้อคลิปเฮา